แต่พร้อม 3 4
ด้วยพลังแห่งดวงจันทร์ที่เป็นดวงจันทร์แกเอง โอ้โหตีนกู
ขณะนี้ยังมีการแข่งขันอยู่นะครับ ขอความกรุณากองเชียร์ที่กำลังชมการแสดงของสี ฟ้าอยู่นะครับ ให้ ถอยห่างจากบริเวณลู่วิ่งด้วยนะครับ
ตีนจะสวยแล้ว สวยแล้วอ่ะ วิญญาณตามติด
เดียวขึ้นมือ 30
พร้อม BL stand BL stand 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ฮับพีเล่1 2 V R B L เชียร์ เชียร์
ขอความกรุณากองเชียร์ของแต่ละคณะสีนะคะ ให้ถอยห่างออกจากลู่วิ่งด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ ก็มีการแข่งขันกีฬาอยู่นะคะ ค่ะประกาศนะคะขณะนี้นะคะขอให้ทำการหยุด กองเชียร์ในทุกคณะสีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังแข่งกีฬายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีกองเชียร์นะคะ เข้าไปเหยียบในลู่วิ่งนะคะ ตอนนี้ขอความกรุณางดทุกสีเลยนะคะ เราจะทำการแข่งขันกีฬาให้เสร็จก่อนนะคะ
ผู้ชมที่อยู่ในเขตลู่วิ่ง ด้านในให้ออกมาข้างนอกให้หมดครับ ทุกคนที่ชมอยู่ด้านในลู่วิ่งให้ออกมาอยู่ด้านนอกให้หมดครับ ออกมานะครับหยุดสีฟ้าหยุด สีฟ้าหยุด